เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพงศ์ วัชรศิลป์ ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย ฝ่ายการแพทย์ เป็นประธานพิธีเปิดศูนย์ TRC Smart Innovative Medical Wellness Gym โดยมีรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงกฤษณา พิรเวช ผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู สภากาชาดไทย และคณะเจ้าหน้าที่กล่าวต้อนรับ ณ ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู สภากาชาดไทย จังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสภากาชาดไทย เป็นสถาบันต้นแบบทางการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วย ผู้พิการ และสร้างเสริมสมรรถภาพผู้สูงวัย โดยให้บริการบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกาย จิตใจ สังคมแบบองค์รวม โดยทีมสหสาขาวิชาชีพ ด้วยคุณภาพมาตรฐานและทันสมัย รวมถึงยังเป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกอบรมแก่แพทย์ และบุคลากรทางการแพทย์จึงมีความมุ่งมั่นในการเพิ่มขยายการให้บริการ เพื่อรองรับพันธกิจดังกล่าว จึงได้จัดตั้งศูนย์ TRC Smart Innovative Medical Wellness Gym หรือศูนย์ฝึกออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์ พร้อมทั้งนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาใช้เพื่อสนับสนุนและฝึกฟื้นฟูผู้สูงอายุ ผู้ป่วยด้วยระบบดิจิทัล ทำให้การให้บริการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดรวมถึงการพัฒนาไปสู่ Smart Innovative Medical Wellness Gym ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์กับบุคลากรในองค์กร ผู้มารับบริการ และสังคมโดยรวม สุรกิจภูลประดิษฐ์ถ่ายภาพและข่าวเฉลิมรัตน์น้อยกลางรายงาน